พร้อม รองทรงเด็กนะครับ เราจะใช้เทคนิค freehand ก็คือไถแล้วก็นี่ครับเถินขึ้นนะครับ การที่เราไถแล้ว ตวัดข้อมือแบบเถินขึ้นมันก็จะเกิดความนวลนะครับ ขาวนวลแล้วก็คืนครับ ก็เก่าครึ่งใหม่ครึ่ง แนบแล้วสะบัดขึ้นครับ ขยับวนให้รอบครับวนให้รอบ นะครับเริ่มที่ไรผมครับ แล้วก็งัดแค่หนึ่งตวัดครับหนึ่งตวัด แขนเราจะอยู่ที่ครับ หนึ่งการตวัดข้อมือคือหนึ่งช่วงของการตวัดนะครับ นะครับพอเราตวัดปุ๊บเราก็จะเริ่มเห็น ครับเราก็จะเอาหวีรองนะครับ หวีก็ใช้รอง ตรง ขอบขาวนี่เลยนะครับสันหวีอยู่ที่ขอบ ของทรง นะครับ สันหวีอยู่ตรงขอบของทรง ตอนนี้เราก็ใช้หวีใหญ่ไปก่อน ไม่งั้นมันจะช้ามากๆนะครับ เราตวัดเปิดขาวก่อนเลยก็ทำเหมือนเดิมเลย ใช้หวีเล็กครับ เก็บตรงจุดที่ดำ นี่ครับเก็บรายละเอียดด้วยหวีเล็ก จุดด่างจุดดำนะครับด้วยหวีเล็ก อ่าเรียบร้อยไปหนึ่งข้างนะครับ ทำเหมือนเดิมครับนะ หนึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนกับการตวัดนะครับ เก่าครึ่งใหม่ครึ่งเก่าครึ่งใหม่ครึ่ง ใช้เทคนิค freehand ในการเปิดทรง นะครับ หนึ่งสะบัดนะครับ ต่อการสะบัดหนึ่งครั้ง ต่อไปก็ใช้หวีใหญ่ ในการขึ้นทรงนะครับให้สันหวีไปอยู่ตรง อขอบของทรง นะครับสันมีขอบตรงๆจากขอบชัดๆดำๆก็ จะเริ่มนวลขึ้นนะครับ จากขอบชัดๆดำๆก็จะเริ่มนวลขึ้น อ่าวิธีการนี้เราสามารถไปหัดกับผมทรงนักเรียนได้ ก่อนที่เราจะถ่ายทิ้งนะครับ เราก็ อ่าฝึกการ freehand ก่อนนะครับเพื่อให้เกิดความขาวนะครับแล้วก็ พอเกิดขาวปุ๊บมันจะมีขอบเราก็ใช้หวีใหญ่เก็บขอบให้จางแล้วยังมี จุดด่างดำเล็กๆน้อยๆเราก็ จะใช้หวีเล็ก นะครับในการเก็บ เก็บทีละจุดทีละจุดนะครับ อ่าเก็บทีละจุดเก็บทีละจุด อ่าหวีเล็ก อ่าก็จะเสร็จ ทีนี้เราอ่าทำการเชื่อม จากทางด้านหลังนะครับ อ่านะครับเวลาเราสะบัด ผมเด็กที่จะตัดยากที่สุดก็ตรงร่องคอนี่แหละนะครับ อ่าก้มนี้เราเราก็ลงร่องไปเลยครับ ตวัดครับเห็นไหม เออตวัดส่วนนี้ขึ้น พอตวัดปุ๊บก็จะเกิดดำขอบดำ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็จะใช้หวีใหญ่ เก็บขอบดำออก มันจะเป็นลักษณะประมาณรองทรงกลางนะครับมีความขาวมีความนวล ไม่สั้นหรือไม่ยาวจนเกินไป นี่ครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม อ่า เออเริ่มคันแล้วนะครับเราก็เก็บ ด้วยหวีเล็กอีกครั้งหนึ่ง นิดเดียวนะครับ freehand หวีใหญ่และ หวีเล็ก freehand หวีใหญ่และหวีเล็ก อ่าสองข้างแล้วนะครับอันดับแรกแล้วก็เช็คความยาวก่อน จะลองลดความยาวที่ด้านบน ครับ โดยการเลือก อ่ามีขึ้นนิดนึง
ยกมองกระจกนิดนึงค่ะ
อ่านิดนึงนะครับ รู้สึกแถวด้านหลังนี่ผมจะเยอะ อ่ายกขึ้นบน อ่านะครับตรงนี้เป็นถือว่าเป็นผมส่วนบน อ่าเรากำหนดที่ตรงกลางก่อนทุกครั้งนะครับตอนนี้เมื่อกี้นะครับครูทำเป็นแถวแบบนี้เลย ก็เช็คครับการเช็คก็ เช็คทำแนวนอนเช็คแนวขวาง อ่าต่อไปก็ จะทำการตัดผมด้านหน้า อ่านะครับ หวีตามธรรมชาติเขา ดูแค่คิ้ว นะครับ ดูแค่คิ้วนะครับตัดออกได้นิดนึงนะครับ ตัดแค่ไหนดีกะระยะแค่คิ้ว ยกนะครับ อ่าได้แค่คิ้วแล้ว นะครับเอาแค่คิ้วเป็นเกณฑ์ อ่า ผมส่วนนี้นะครับรู้สึกจะงองอหน่อย เราก็ดึงออกมานะครับเมื่อเมื่อกี้นี้ตรงนี้เป็นเกณฑ์นะครับ อ่าก็ได้แค่คิ้วนะครับ อ่าก็เดี๋ยวจะเชื่อมมาหาตรงนี้นะครับตรงรอยต่อ กับด้านข้างนะครับดึงออกมา นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อม มาหาด้านข้าง นะครับก็เอามันจะมีเกณฑ์วัดเป็นระยะระยะนะครับ อืม อันนี้ พอปัดมาแล้วนะครับ ปัดมาแล้วเราก็ เอาผมด้านข้างนี่แหละเป็นเกณฑ์นะครับ อ่าตัดส่วนที่งอนออก อ่าเห็นไหมครับเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์นะปัดมาแล้วนะนี่ ดังนั้นตรงที่งอนงอนนี่แหละ ครับ ก็ มันจะดูเชื่อมกันพอดีเห็นไหมครับ อ่าเป็นผมปัดๆนะเชื่อมกันพอดี อ่าต่อไปก็จะเป็น กรรไกร ฟันปลาซอยกลืนซอยขอบนะครับโดยการยก อ่านี่นะ หนึ่งครั้งซอยปลายผมนี่ นะครับปลายขอบ ผมที่เหมาะนะครับก็คือรองทรงกลางคำว่ารองทรงสำหรับเด็กนะครับให้ระลึกเสมอว่ารองทรงกลางเพราะร่องคอจะตัดยาก จะได้ดูสั้นหน่อยนะครับ หรือบางคนก็อาจจะชอบรองทรงสูงนะครับผู้ปกครองอาจจะชอบรองทรงสูง แต่นี้ก็คือรองทรงกลาง โดยใช้เทคนิค freehand สะบัดข้อมือเพื่อให้เกิดความขาว นะครับไม่ต้องยื้อเยอะครับนะแค่ซอยเชื่อมนะ ซอยเชื่อมนะครับรอยต่อ ทำงานไม่วกวนนะครับรอบเดียวจบ ใช้หวีใหญ่ ใช้ freehand ห้านาที หวีใหญ่ห้านาทีหวีเล็กห้านาที กรรไกรตัดห้านาที นะ กรรไกรฟันปลาซอยกลืนห้านาที นะครับไม่ต้องรื้อ คนโตก็เหมือนกันครับ ถ้าเราคุมเวลาได้นะ ไม่ต้องรื้อนะครับ รอยขอบหรือรอยต่อนะครับ ขึ้น รูปเป็นทรง เก็บให้หมด ทางนู้นก็ได้ไปไหนแล้วเด็กชายไปไหนแล้ว
อีกห้อง
อ่าอย่าไปตามมา ใช้วิธีเดียวกันที่เปิดทรง มันต่างกันแค่ความสั้นยาว อืมน่ารักเลย